บทวิเคราะห์ก่อนเกม ลิเวอร์พูล vs แมนเชสเตอร์ ซิตี้ ศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีและแต้มสำคัญ ค่ำคืนนี้ แฟนบอลทั่วโลกต้องจับตาเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์เมื่อลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทีมลุ้นแชมป์ที่ไม่มีใครยอมใคร โดยเจ้ามือเปิดราคาให้ลิเวอร์พูลต่อ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า สกอร์สูง สาม ประตู คำถามสำคัญคือ ราคานี้ควรอยู่ฝั่งไหน และเกมจะออกมาดุเดือดแค่ไหน ฟอร์มและความพร้อมของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้มีฟอร์มที่ขึ้นขึ้นลงลง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นอาวุธร้ายคือการเล่นในแอนฟิลด์ บรรยากาศในสนามยังคงกดดันคู่แข่งได้เสมอ เกมรุกยังพอไว้ใจได้ แต่ปัญหาหลักคือแนวรับที่เสียประตูง่ายในเกมใหญ่ เมื่อเจอทีมที่เพรสซิ่งและต่อบอลเร็วอย่างแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลมักเปิดพื้นที่ให้โดนเล่นงาน ซึ่งนั่นคือจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ซิตี้ ฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลา ยังคงมีนิ่งและคุณภาพสูง เกมรุกหลากหลาย ครองบอลได้ดี และมักสร้างโอกาสยิงได้ต่อเนื่อง แม้จะมาเยือนแอนฟิลด์แต่ซิตี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมที่ไม่กลัวสนามนี้ และมักเล่นได้ดีเสมอเมื่อเจอกับลิเวอร์พูล ภาพรวมการเจอกัน การพบกันของคู่นี้ในช่วงหลายปีหลังมักเป็นเกมที่เปิดแลก มีประตูเกิดขึ้นแทบทุกนัด ทั้งสองทีมยิงประตูกันได้ แทบไม่มีเกมไหนที่จบแบบเงียบๆ และนี่คือเหตุผลที่ราคาสกอร์ถูกดันมาที่ สาม ประตู วิเคราะห์ราคาบอล ลิเวอร์พูลต่อ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า ราคานี้แปลว่าลิเวอร์พูลต้องชนะเท่านั้นถึงจะกินเต็ม แต่เมื่อมองจากฟอร์มและศักยภาพของแมนซิตี้ ต้องบอกตรงๆว่าเป็นราคาที่ต่อแล้วเสี่ยง เพราะหากจบเสมอหรือแมนซิตี้บุกมาเก็บแต้มได้ลิเวอร์พูลจะเสียทันที สกอร์สูง สาม นี่คือราคาที่ดูมีน้ำหนักมากกว่า แนวรุกทั้งสองทีมจัดจ้าน เกมใหญ่ไม่มีใครตั้งรับยาว ความผิดพลาดมีโอกาสเกิดได้ตลอด เก้าสิบ นาที แค่สกอร์ออกมา สองหนึ่ง หนึ่งสอง หรือ สองสอง ก็มีลุ้นกิน หรืออย่างน้อยไม่เสีย บทสรุปก่อนเกม เกมนี้มีโอกาสออกได้หลายหน้า แต่ภาพรวมบ่งบอกชัดว่าลิเวอร์พูลต่อราคาไม่น่าไว้ใจ แมนซิตี้มีโอกาสไม่แพ้สูง สกอร์รวมมีลุ้นทะลุ สาม ประตู สกอร์ที่คาด ลิเวอร์พูล หนึ่งต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ หรือลิเวอร์พูล หนึ่งต่อสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ ตัวเลือกที่น่าสนใจ สกอร์สูง สาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ รองไม่แพ้